สวัสดีค่ะ วันนี้ก็จะมาพูดถึงตัวนี้นะคะ ก็จะเป็น eyebrow gel mascara ของ Essence นะคะ สีที่ใช้อยู่จะเป็น 404 Ashy brows เนาะก็จะเป็นสีน้ำตาลอมเทานะคะ ตัวนี้เขาบอกว่ามันเป็น 3 in 1 เลยก็คือสามารถที่จะเปลี่ยนสีคิ้วได้ เติมเต็มคิ้วของเราได้ แล้วก็รวมถึงจัดแต่งรูปทรงของคิ้วเราได้ด้วยนะคะ อันนี้ มันก็จะเป็นลักษณะหัวแปรงแบบนี้ นะคะ จะเห็นว่ามันจะมีเส้นๆด้วยก็คือตัวนี้มันมีไฟเบอร์ ให้มาในตัวด้วยนะคะ อันนี้จะเป็นสีแบบน้ำตาลอมเทาเนาะสี04 แล้วก็ตัวเองซื้อมาอีกสีหนึ่งด้วยจะเป็นสี 05 นะคะ Chocolatey brows เนาะ นี้ มีสวอชให้ดูค่ะ จะมีอันนึงอันนี้จะเป็น 04 และอันนี้จะเป็น 05 นะคะ ถ้าสังเกตเนี่ยก็คืออันนี้มันจะเป็นน้ำตาลที่อมเทา ส่วนอันนี้จะเป็นน้ำตาลที่อมออกไปทางแดงมากกว่า นะคะ ก็ส่วนตัวชอบใช้ 04 มากกว่า เพราะว่าตัวเองเป็นคนที่ คิ้ว ตาผมก็คือเป็นสีดำดำเข้มมากเลย ก็เลยชอบใช้แบบสี 04 มากกว่าเพื่อที่จะ ทำให้ สีดำของเราเนี่ยที่คิ้วเราอะไรอย่างเงี้ยค่ะ มีความ ดูซอฟต์ดูเบาลงมากขึ้น เนาะเพราะว่าผมเราก็ดำมากแล้วใช่ไหม เราจะแบบคิ้วดำอีกมันก็จะดูแข็งเกินไปอะไรเงี้ยค่ะ ลองปัดแล้วดูก็ดูเป็นธรรมชาติ ดู เห็นเส้นคิ้วชัดมากขึ้นนะคะแล้วก็ใช้อันนี้มันไม่ได้รู้สึกว่าแบบมันแข็งตั้งแบบจนดูมันดูไม่เป็นธรรมชาติไม่ อันนี้มันปัดแล้วก็ยังดูเป็นธรรมชาติอยู่แต่ว่าสามารถที่จะเห็นแบบเส้นคิ้วชัดมากยิ่งขึ้น ส่วนตัวไฟเบอร์อะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็รู้สึกว่ามันก็ไม่ได้แบบ ลงมาเข้าตาเนาะ ตัวเองอะเคยใช้ที่มันเป็นแบบมาสคาร่าที่ปัด ขนตาใช่ไหมแล้วมันมีไฟเบอร์อันนั้นน่ะคือใช้ไม่ได้เลยเพราะว่าไฟเบอร์มันจะหล่นเข้าตาตลอดแต่ตัวเนี้ยก็ไม่ได้มีไฟเบอร์อะไรมาหล่นเข้าตาแล้วนะก็ถือว่าโอเคอะไรเงี้ยค่ะ ใช้ตัวนี้ปัดไปก็มีคนถามเยอะนะว่าแบบใช้ อะไรปัดคิ้วอะไรเงี้ยคิ้วดูสวยดูเป็นธรรมชาติดีอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็มีคนถามเยอะหลายหลายคนเลยก็เลยแบบคิดว่าก็อยากจะเอามาแนะนำให้กับเพื่อนๆนะคะ ตัวนี้สามารถหาซื้อได้ที่ drugstore ทั่วไปเลย วัตสันหรือว่าซูรุหะอะไรเงี้ยค่ะ ก็ถ้าราคาในวัตสันก็จะอยู่ที่ 165 บาทเอง ราคาดีเนาะ แล้วก็สามารถใช้ได้นานด้วย ถ้าใครสนใจก็ลองหามาใช้ดูละกันนะคะ